นี่คือจอยโปรสาย gaming ที่รองรับทั้ง Windows Android iOS และ Nintendo Switch ครับ เรากำลังอยู่กับ ONIKUMA SA'ME นะครับ เป็นจอย controller ที่ดีไซน์ออกมาในรูปแบบพลาสติกใสๆโชว์ลายวงจรข้างใน มาพร้อมกับไฟ RGB ที่ปรับได้ถึง 8 สี แล้วต้องบอกเลยว่าการกดโคตรฟินครับ มีความแน่นกระชับมือควบคุมง่าย เราสามารถเปลี่ยนสีไฟได้โดยการกดปุ่มเทอร์โบค้างไว้พร้อมกับปุ่ม L3 1 ครั้ง เพื่อเป็นการเปลี่ยนสีไฟตามลำดับนะครับ ถ้ากด L3 2 ครั้งจะเป็นการเปลี่ยนลูกเล่นไฟให้กระพริบได้ด้วยครับ การเชื่อมต่อก็จะทำได้ 3 วิธีนะครับ วิธีแรกจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านสาย หรือถ้าใครชอบ wireless ก็สามารถใช้ dongle เสียบกับคอมของเราได้เลยครับ ตัว dongle ที่เขาให้มาจะเป็น USB แล้วก็มีตัวแปลง Type C มาให้ด้วยครับ แล้ววิธีที่3เนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ ถ้าเป็นฝั่งของ Android เนี่ยก็กดปุ่ม Home พร้อมกับปุ่ม X ค้างไว้แล้วก็เปิดบลูทูธเชื่อมต่อได้เลยครับ สัมผัสเวลาเล่นถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ การสั่นได้อารมณ์สมจริงมาก Dead Zone ของจอยเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับ แล้ว ONIKUMA SA'ME ยังมีปุ่มเทอร์โบพร้อมกับ gyroscope มาให้ถึง 6 แกนทำให้เล่นเกมได้สนุกขึ้นเยอะเลยครับ แบตเตอรี่ความจุ 600 มิลลิแอมป์เล่นเกมยาวๆกันไปเลย 5 ชั่วโมง แล้วยังมาพร้อมกับการรับประกันถึง 2 ปีเต็ม แต่ถ้าการสั่นยังไม่สะใจเนี่ยก็สามารถกดปุ่มเทอร์โบพร้อมกับปุ่มขึ้นลงเพื่อปรับความแรงได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจ ONIKUMA SA'ME พิกัดสินค้าอยู่ที่ตะกร้าด้านล่างแล้วนะครับ